จากกันด้วยดีนะครับสำหรับนักร้องชื่อดังจ๊ะ นงผณีหลังจากประกาศหมดสัญญากับทางค่าย อาร์ เอส พร้อมกับคืนนามสกุลเก่าให้ต้นสังกัด ล่าสุดเจ้าตัวเผยว่าก็รู้สึกใจหายเหมือนกัน แต่เราออกมาด้วยดี ทางผู้ใหญ่ที่ที่เก่าเนี่ยเขาก็ดีมากๆ ยังอนุญาตให้เราใช้นามสกุลต่อได้ เรื่องของสัญญาเจ้าตัวยืนยันว่าหมดสัญญาจริงๆ ไม่ได้ฉีกสัญญาหรือว่าทะเลาะกัน เพราะว่าได้ไปคุยแล้วประมาณ สาม ครั้งกับเรื่องของการต่อสัญญา เราไม่ได้คิดว่าเราจะไม่ต่อตอนแรกแต่ว่ามีบางข้อที่มีรายละเอียดลึกๆ ที่เรารู้สึกว่าวันนี้เนี่ยเวลาของเราไม่ใช่เวลาร้องเพลง เพราะอยู่ในวงการมาประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ปี จะมีงานทุกวันเหมือนเมื่อก่อนมันก็ไม่ใช่ แต่ถ้าทางผู้ใหญ่เนี่ยมองว่าถ้าทาง อาร์ เอส มีอะไรให้ไปช่วย เรื่องเงินไม่ใช่ประเด็นหลัก เพราะว่า อาร์ เอส มีพระคุณกับหนูมากจริงๆ และสาเหตุที่ไม่ต่อสัญญาเจ้าตัวบอกว่าจริงๆแล้วก็มีเรื่องของรายละเอียดธุรกิจที่อยากจะพูดแต่ขออนุญาตไม่พูดดีกว่า เป็นรายละเอียดลึกๆแล้วกันแต่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของเพลง เกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจส่วนตัวของเรามากกว่า ส่วนการนำเพลงของทางค่ายเก่ามาร้องหลายคนมองว่าเป็นเพียงสัญญาปากเปล่าไม่กลัวหรอ จ๊ะก็บอกนะครับว่าได้คุยกับทางผู้บริหารแล้ว ในส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายแล้วมีงานเมื่อไหร่เนี่ยค่อยมาคุยกันอีกที เจ้าตัวบอกอีกว่าเคสอื่นไม่รู้แต่เคสของตัวเองเนี่ยไม่มี เพราะว่าสัญญาที่หนูคุยกันเป็นเรื่องที่หนูไปออกอีเวนต์ แต่ถ้าหนูไปออกรายการแล้วอยากให้หนูร้องเพลงเก่าของ อาร์ เอส รายการต้องเคลียร์กับต้นสังกัดเอง
นั่นก็คือแผนณปัจจุบันนี้ของเธอค่ะ นอกจากนี้ชาวเน็ตก็ถามอีกนะคะว่า เอ๊ะ หรือที่ออกจากค่ายเก่าเพราะมีการเกาเหลากับคนในค่าย มีความอึดอัดบ้างนะคะ เธอก็บอกแต่ไม่ถึงกับเกาเหลา แล้วก็ไม่ใช่ประเด็นหลักซะด้วย เวลานี้ของจ๊ะคือจ๊ะไม่ได้มีงานร้องเพลงทุกวัน เราก็ไม่ได้เดินสายร้องเพลงอย่างเดียว น่าจะมีอาชีพอื่นด้วย แผนทำเพลงตอนนี้มีคิดไว้ว่าจะทำเองแล้ว ข้างหน้าเนี่ยก็ยังไม่มีงาน ก็เลยไม่คิดว่าจะทำนะคะแต่ก็มีหลาย ๆ ค่ายติดต่อเข้ามาว่ามีโปรเจกต์นะอยากให้ไป featuring ให้เซ็นสัญญา ทางจ๊ะก็ขอยืนยันตรงนี้เลยว่ายังไม่มีความคิดที่จะเซ็นสัญญากับใคร มีคนจับตามองว่าจะไปร่วมงานกับค่าย Grammy Gold หรือเปล่านะคะ เจ้าตัวตอบเพียงว่ารอดูเลยยืนยันว่าไม่ได้เซ็นที่ไหน ส่วนเรื่องที่จะถูกคนมองว่าอกตัญญู เธอบอกไม่กังวลนะคะ เพราะยังไงคนก็ต้องมองแบบนั้นอยู่แล้ว นอกจากนี้เจ้าตัวยังยืนยันชัดเจนว่าหนูยังยืนยันนะคะ วันที่ อาร์ เอส มาบอกว่าจ๊ะไปช่วยงานนี้หน่อยยินดีที่สุดเลยค่ะ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight เอช ดี เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight เอช ดี และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ